เอาโอเคเอาชีวิตรอดกลางทุ่งนา อันนี้ที่ ท่านกำลังเห็นเนี่ยนะฮะอันนี้คือ เรายังไม่ เก็บเศษไม้ออกเลย ได้มาสดๆร้อนๆนะฮะ อันนี้คือ แมงละงำ แมงละงำหรือลูกของแมงปอที่มันอยู่ในน้ำนั่นแหละ แมงละงำทางที่เพื่อนเหนียว แมงละงำอันนี้คือกุ้งฝอยติดมาด้วย อันนี้ปลากระดีหรือปลากระเดิด นะฮะ อันนี้เขียด เขียดอันนี้ไม่เคยกินนะเนี่ยมันกินได้ไหมล่ะ บ้านผมเอิ้นเขียดอีคิกเขียดที่อยู่บนใบบัวเขียวๆนะเขียดอีคิกที่บ้านไม่เคยกินนะฮะ แต่ที่นี่ทำไมเขากินเพราะเราอยู่ป่าต่างประเทศเรากำลังเอาชีวิตรอดในป่า อันนี้คือเขียดอีแอบเขียดจนา นี่ ถือว่าวะ <laughs> นี่ล่ะ นี่เขียดจนา เขียดจนา อันนี้คือโอ้อันนี้ปลากัด อันนี้ไม่ใช่ปลาหมัดนะฮะปลากัด ปลากัดไทยเรานี่แหละ นะฮะน้ำมันติดมาด้วยโอเคมีอะไรอีก ปลากัดปลากระดี อะไรอีกหนึ่ง ประมาณนี้แหละ เอาชีวิตรอดในป่าเรากินเพื่อความอยู่รอดนะฮะโอเคโอเคนะฮะ บางคนเขาเอาไปแกงนะฮะบางคนก็เอาไป ทำให้มันสุกแต่วันนี้เราทำแบบง่ายๆเลย นะฮะทำแบบ กินง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่ง โอ้ยขี้ยังเงี้ยอะไรขนาดพี่น้องเลย ขี้ยังเงี้ยคำว่าขี้ยังเงี้ยคืออะไร ขี้ยังเงี้ยก็คือเศษ ไม้เศษหญ้าที่มันติดมาที่เราไปช้อนมานั่นแหละ ภาษาอีสานเขาเรียกขี้ยังเงี้ยเอาวะ <laughs> ขี้ยังเงี้ยเอาวะเลย โอเคเราลองเลือกออกก่อน จะได้กินไหมเนี่ย เอาโอเค โอเคนะฮะ ปรุงเลยเกลือ เกลือนิดนึง แล้วก็ น้ำปลา น้ำปลาเสร็จก็ ผงนัว ย่านมาแซ่บเด้เมื่อกี้ของใส่ผงชูรสก้อนเมื่อกี้ กระเทียม ลงไป เจ้าคือบ่ปอกเปียกได้พีว่าที <laughs> ขี้ข้านเนาะฝ่าวเนาะหิวเขาเนาะว่าที หอมแดง ลงไป หอมแดงลงไป พริกแห้ง ลงไป แล้วแต่จะชอบนะฮะพริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่วันนี้เราใช้พริกแห้ง ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ ใบแมงลัก ใบแมงลักหรือใบ ผักอีตูลาวเขานี่แหละ ผักอีตูลาวหรือใบแมงลักใส่ลงไปเยอะๆ มันกลบกลิ่นไว้ เผื่อกลิ่นมันจะแรงเผื่อไว้ก่อน ตะไคร้ คิดว่าไม่น่าจะใส่นะฮะตะไคร้ ไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่า กลิ่นมันน่าจะไม่แรง ก็บางเจ้าอาจจะใส่ตะไคร้นะฮะใบมะกรูดอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือไม่ใส่นะเอาแค่นี้พอลองดูก่อน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้อง <laughs> กิน เพราะเราทำแซ่บอยู่แล้ว เราไว้ใจตัวเอง อันนี้คือการคลุกเคล้าว่าเป็นก่อยเนี่ยว่าเป็นกินสดๆเดี๋ยวนี้เฮ็ดสุกเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกชั้นให้เข้าเถอะภาวะ เพิ่ม โชค มาทีนี้ เอาชีวิตรอดในป่า ก็ต้องรู้จักใช้ อุปกรณ์หรือวัสดุในป่าด้วยนะฮะ ไม่ใช่เศษหญ้านะฮะอันนี้คือเศษผักหวานเราห่อผักหวานมาตั้งแต่โคก โอเค ลงเลย ไป กินได้บ่บูวะติ ทำทาเฮ็ดคือเจ้าวะติเฮ็ดกินได้บ่บูวะติ เอาเฮ็ดทำตอนไหนก็แซ่บตอนนั้นเลยนะ ค่อยทำนี่แซ่บมากเลยนะ บอกไว้ก่อน ใบตองพับมาอย่างนี้เลย พับมาอย่างนี้ พับมาอย่างนี้ นี่ ทำแบบมักง่ายมักง่ายเลย พับมา ไป ส่วนเห็ดสุกๆแล้วเดี๋ยวพ่อสามบวงบูปติ สามบวงบู เนี่ยยังมีเล็ดลอดออกมาโอ้เจ้าคือผู้โชคดี กลับเข้าไปใน วางลงไป แล้วก็กดมันลงไป กดลงไป ทำไงโอเค กดลงไป กดลงไปมาเห็นไหมได้แล้ว นี่ มา โอเค โอเค นะฮะเอาเข้าเตาเลยนะฮะ ไป ปิด เอา สายผิดโอเคเสียบปั๊บ โอเค นี่เลยไงวะ ไปทีเนี้ย ต่อไปก็ นั่งรอเลย ของแซ่บอีสานพะนะเอาชีวิตรอดในป่า โอ้ หมุนจุดหลุนดีเลยล่ะ <laughs> มันหมุนเองนะฮะมันก็พลิกไปพลิกมานี่แหละอ้าวเอาชีวิตรอดในป่า ชู โอเคระหว่างรอ อันนั้นนะฮะนี่คือ ผักหวานป่า มันจะมีดอก ดอกผักหวานจะเป็นอย่างนี้ ดอกผักหวานแล้วก็ยอดอ่อนๆของมันนะฮะเขาบอก ถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะกลิ่นหอมมากนะฮะเอาโอเคเดี๋ยวเริ่มเลย โอเคนะฮะ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมลงไป นี่แหละ ลงไปเสร็จปุ๊บ อะไรวะ ไม่ใช่ มะขามเปียก นิดนึง มะขามเปียกนิดนึง เอา อันนี้ มะขามเปียกเสร็จปุ๊บ ปลาร้าวาย ปลาร้าหมด <laughs> ตายแน่งานนี้ปลาร้าหมดในระดับเนี่ย ใส่เป็นตัว นะฮะเดี๋ยวปลาร้าเราหมดนะฮะ ตายแล้ว เราลืมปลาร้าได้ไง โอ้ยตายแล้วเนี่ย เนาะใส่เป็นตัวเอา ก็ได้โดนกลิ่นนะฮะเดี๋ยวใส่เป็นตัวเอาอาจจะผิดสูตรหน่อย เพราะว่าเราเวลาเราซดน้ำเราจะไปโดน กั้งของปลาร้า ถ้าเป็นปลา ที่มันไม่มีกั้งเยอะ มันก็ไม่เป็นไรไงฮะ แต่นี่มันเหลือแต่ปลาหมอ เราหมกกินมาแล้ว โอ้โหเซ็งเลยแบบนี้ ว่าจะกินแซ่บๆเนี่ย โอเคปลาร้า จำเป็นต้องทำ นะฮะ คือกลัว รสชาติมันจะอันนั้นเกินไปนะฮะใส่เนื้อปลาผสมลงไปสักหน่อยนึงนะฮะ แค่นี้พอ โอเคแล้วมันจะเป็นไก่แล้วมันจะ กลายเป็นแกงปลานะฮะ กลายเป็นแกงปลานะ โอเค แล้วก็ปิดฝารอน้ำเดือดโอเค นี่เลย อ้าวโอเคนะฮะ น้ำเราเริ่มเดือดแล้ว สีข้นใช้ได้อยู่ นะฮะ แล้วก็เราก็ใส่ผักหวานลงไปเลยนะฮะ ใส่ลงไป นี่แหละเอาชีวิตรอดในป่าต้องกินอาหารป่าแบบนี้แหละ ไปต้องกวดลงเยอะๆเพราะว่า มันหายาก นะฮะ แล้วก็ใช้ทัพพีกดมันลงไป กดลงไป กดลงไปให้มันเข้าจิแกง อยากได้ระดับใดก็แล้วแต่เฮา แล้วแต่เรานะฮะต้องการแบบให้มันสุกระดับไหนเราเอาแบบลวกๆแบบนี้ก็ได้ นะฮะหรือเอาแบบสุกๆก็ได้ แล้วแต่เรา โอเค หอมมาก หอมอย่างที่เขาบอกแหละ ว้า โอเค เดี๋ยว ชิมดูก่อนนะฮะมันเค็มเกินไปไหม นั่นแหละ นี่แกงผักหวาน โอเค ชิมก่อน เติมน้ำปลาสักหน่อยนะฮะ ไป โอเค โอเค อ้าวเมื่อรสชาติลงตัวแล้วนะฮะ ตามหลังด้วย ใบแมงลัก ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยกินได้บ่เนาะบัดนี้ มันจะเข้ากันไหมอ่ะแต่มันต้องใส่แหละคิดว่า โอ้ยไม่กินแบบนี้ขึ้นนิดนึง ถ้าไม่ใช่ ถ้าสูตรนี้ไม่ใช่ข้าพเจ้าขออภัยด้วย <laughs> แกงผักหวานใส่ผักอีตูวตี <laughs> เอา ก็ไม่รู้เหมือนกันเผื่อมันแซ่บโอเค เรียบร้อย ปิดไฟ จบข่าว โอเค ใบตองเริ่มร้อนกรอบแล้ว โอเคนะฮะโอ้ พอเปิดออกนี่ หอมมากเลยนะฮะ อันนี้คือ หมก แมงละงำรู้จักบ่แมงละงำหมู่เจ้า <laughs> เอาโอเค เอา <laughs> ลืมปิด เอานี่คือเขียดจะนา เขียดจะนา แล้วก็กุ้ง เอาบักพริกใส่เล็กน้อย นิ้วโป้งแนบลงไป นั่นละ โอเค นี่แหละ จวด ปลากระเดิด แซ่บ ใช้ได้นะ สำหรับคนที่ชอบ อาหารป่าๆแบบนี้ ปลาเล็กปลาน้อย โอเค ว้า เซฟสุดคโลกโอเค เนื่องด้วยอันนี้คือ หมกแมงละงำนะฮะแมงละงำอันนี้คือแกงผักหวานป่า มันจะมีดอกมีอะไรมาด้วยนะฮะโอ้ หอมมาก กันพลาดก็เลยใส่ เนื้อปลาลงไปด้วยนิดนึงนะฮะที่จริง เราไม่ต้องใส่อะไรเลยเราแกงแต่มันเนี่ยก็แซ่บแล้ว พูดถึงเนี่ยผักหวานที่มันเป็นผักหวานป่าอย่างนี้เนี่ย แกงแต่เขาจริงเนี่ยแซ่บแล้วไม่ต้องผสมเลย แต่ว่าที่เขาผสมเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมันหายาก <laughs> หายากหากินง่าย รสชาติ เป็นผักที่มีเอกลักษณ์ นะฮะไม่ค่อยจะเหมือนใคร นะฮะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เนี่ย เอา โคเล่โคเล่โคเล่อยู่เนี่ย โคเล่เสียงขวกขาขวกขา <laughs> ใช่ไงเสียงขวกขาขวกขาก็ดีเสียงปั่นข้ามเขาเลยล่ะ <laughs> โมมีกองเขามาตั้ง นะฮะ เอาชีวิตรอดในป่านะฮะกินอาหารป่านี่คือแมงละงำ นะฮะ ข้าวเหนียวตั้งติดจอ ขึ้นมาเลย เอาอีตุติดขึ้นมาตรงนี้แหละ เห็นไหม โอเค จวด ต้องเข้าใจว่า แมลงพวกนี้มันไม่ค่อยมีรสชาติ นะฮะ แต่ มันก็น่าจะมีโปรตีนนั่นแหละ ไม่งั้นเขาเจ้า มาไปสอนมากิน มาขายแพงมานี่หรอกวันนี้ <laughs> เอา กระเทียมไม่แกะเปลือก ย้อนสนองมาแล้วเอา อีตู้ใส่ตรงกลางเอา ถามว่า ใช้ข้าวเหนียว ขึ้นมาได้ไหมได้นะฮะ ถ้าว่าน้ำมันไม่เยอะแล้วเรากินคนเดียวนะฮะกินคนเดียวไม่ได้ไปร่วมวงใครที่ไหนนะฮะ ปั้นกันแล้วก็จ้วงได้แต่ ถ้าคุณไปร่วมวงกินข้าวคนอื่น <laughs> ขอลองขอลอง <laughs> มันจะมาขอลอง อย่าเห็นเด็ดขาดได้แบบนี้ <laughs> ถ้าไปกินร่วมวงคนอื่น นะฮะไม่สมควรที่จะทำ ผมคิดว่าก็ไม่ควรนั่นแหละนะฮะอันนี้คนเดียวโอเคจ้วงได้ถ้วยต้มถ้วย แกงเลยนะใช้มือจ้วงลงไปเนี่ย ไม่แนะนำนะฮะ โอ้โห มีความที่ใช้ช้อน ใช้ช้อน จะดีกว่า มันต้องอย่างมันเบิดดอกมันแล้วเบิดไผของเขา ใช้ช้อน จะดีกว่า ไม่เห็นหูเนี่ยใส่แว่นดำอ่ะ ไม่เห็นหู เอ้าทำไมต้องใส่แว่นดำกินข้าวด้วย ไม่ใส่สักวันจะได้ไหม คำตอบก็คือ ไม่ได้ แต่กินข้าวแซ่บต้องใส่แว่นอย่างนี้มันถึงจะแซ่บเข้าใจไหม หรือ ถ้ามันไม่แซ่บนะฮะถ้ามันกินแล้วมันไม่แซ่บใส่แว่นกินแล้วก็ไม่แซ่บ เราก็ต้อง เติมน้ำมนต์สักหน่อยคารวะสักหนึ่งจอกรับรองจวด ทรมานเลย โอเค ตัดจ้วงไป ตรงนี้ มีปลาคอหน่อยโนร่ามาดิ มีปลาช่อนเล็กๆไหมมาดิ ไม่มีนะฮะมีแต่ปลากระเดิดแอน กุ้งฝอยกุ้งฝอย รสชาติเหมือน ระลึกชาติแล้วก็ไปเกิดใหม่เลยนะฮะ ต้อง สู้ด้วย ผักหวานป่าสักหน่อย ต้องสู้ด้วยแบบนี้ หอม ครับหอม ไม่เหนียว นะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้แหละ นี่จะหน่อยตรงตรงจริง แซ่บแบบ ย้อนเวลาเจาะเวลาไปหาโคะเลย เจาะเวลาไปหาโคะสมัยสันติสุขพงษ์ศิริ <laughs> แสดงเสียนะ ในป่าเราต้องกินแบบป่าๆเลยแหละ มีปลาเล็กปลาน้อยไหมโคเล่โคเล่มาก ไม่มี มีแต่กุ้ง นะเจอกุ้งอีกแล้ว ไอซีฮีซีฮีซีฮีน้องบอสว่ะ มันกุ้งทำไมเยอะจัง เอา เหลืออะไร เหลือปลา เอานี่คือปลากระดี ใส่พริกสดแหน่จักหน่อยเอาพริกขึ้นมาหน่อยเอาหลัง แซ่บโพด คำน้อยๆกินค่อยๆค่อยๆยอม เดี๋ยวข้างห้องเพิ่นสิอยากนำ <laughs> โอเคแค่นั้นแหละบ๊ายบาย